No, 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 na, na. No, na, na, na. Like this, so na, na, na.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ดูอยู่ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้วิธีง่ายๆ ที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็คือว่าเราเดินตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ อันเนี้ยง่ายที่สุดและดีที่สุด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าดร.นิเวศน์เนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนในช่วงนี้ยังไง มีมุมมองเกี่ยวกับหุ้น ไอพีโอ ยังไงนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อยากรู้ก็ไปฟังกันเลยจ้า ในประวัติศาสตร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆในตลาดหุ้นก็คือ เมื่อตลาดหรือดัชนีตกต่ำลงมาถึงจุดหนึ่ง มันก็จะปรับตัวขึ้น ตอนเริ่มต้นก็จะไปอย่างช้าๆ และนำด้วยหุ้นขนาดใหญ่ที่มีพื้นฐานดี และมีกำไรที่กำลังจะฟื้นตัวดีขึ้น ต่อมาเมื่อดัชนีปรับตัวขึ้นถึงจุดหนึ่ง หุ้นขนาดกลางก็จะเริ่มปรับตัวขึ้น และจะปรับตัวขึ้นแรงกว่าหุ้นขนาดใหญ่ ที่มักจะอุ้ยอ้ายและโตช้ากว่า และหลังจากที่หุ้นขนาดกลางปรับตัวขึ้นไปมาก และกระจายตัวออกไป ก็จะมาถึงคิวหุ้นตัวเล็ก ที่เริ่มเห็นว่ากิจการจะมีกำไรดีขึ้น เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะดีขึ้นอย่างมั่นคง ซึ่งในตอนนี้นักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยก็จะเริ่มเข้ามาเก็งกำไรซื้อขายหุ้นกันเป็นจำนวนมาก เพราะได้รับข่าวว่าตลาดหุ้นทำเงินให้นักลงทุนจำนวนมาก การลงทุนสามารถสร้างเศรษฐีให้กับนักลงทุนหุ้นเป็นกอบเป็นกำ ความร้อนแรงของตลาดหุ้นหรือดัชนีหุ้นเมื่อวิ่งขึ้นถึงจุดหนึ่ง หุ้นทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นตัวเล็กก็จะแพงจนเริ่มมีคนขายทำกำไรออกมา ทำให้หุ้นเริ่มหยุดวิ่ง ข่าวดีๆที่จะขับเคลื่อนหุ้นเริ่มหมด ซึ่งเวลานี้เองก็ถึงคิวหุ้น ไอ พี โอ หรือหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดครั้งแรก โดยเฉพาะที่เป็นหุ้น ไอ พี โอ ขนาดเล็ก หุ้นเหล่านี้จะถูกนำมาขายโดย Underwriter และที่ปรึกษาทางการเงิน ที่จะประเมินราคาหุ้นโดยอิงจากผลประกอบการของบริษัทที่มักจะมีตัวเลขที่น่าเชื่อถือเพียงไม่กี่ปี หรือบางทีแค่ปีหรือสองปี โดยที่ปีสุดท้ายก่อนเข้าตลาดก็จะเป็นปีที่มักจะดีกว่าปกติ บ่อยครั้งก็จะเป็นปีที่ผลประกอบการก้าวกระโดด วานิชธนากรก็จะใช้ตัวเลขนี้และประมาณการต่อไปข้างหน้า ที่มักจะเติบโตสูงกว่าอดีตมาก จากนั้นพวกเขาก็จะตีมูลค่า โดยใช้ตัวเลขเช่นค่า พี อี ที่มักจะอิงจากค่า พี อี ของอุตสาหกรรม คูณด้วยตัวเลขกำไรของบริษัท จากนั้นก็จะมีการ discount หรือปรับลดราคาลงมาสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะแสดงให้นักลงทุนเห็นว่าจะได้ซื้อหุ้นถูกลง จะทำให้มีกำไรเมื่อหุ้นเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ในตลาดหุ้นไทยนั้น หุ้น ไอ พี โอ ถือเป็นหุ้นที่นักเล่นหุ้นส่วนบุคคลชอบมาก เพราะสามารถใช้เป็นเครื่องมือที่จะเข้ามาเก็งกำไรได้ ราคาหุ้นจะมีความผันผวนสูงกว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดมานานแล้ว ราคาที่เข้าซื้อขายหุ้นในวันแรก จะแตกต่างจากราคาจองเป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่ถือเป็นเรื่องปกติ และหุ้นบางตัวอาจขึ้นไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือชนเพดานก็มีอยู่บ่อยๆ แต่ในทางตรงกันข้าม เวลาที่เกิดการขาดทุน กลับมีการขาดทุนไม่มากแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามากแล้ว เพราะอะไรนะเหรอ เพราะไม่มีใครมีต้นทุนต่ำกว่าราคาจองนั่นเอง ยกเว้น ผู้ถือหุ้นเดิมหรือเจ้าของหุ้นที่มักจะถูกล็อกเอาไว้แล้ว คือการล็อกเอาไว้ไม่ให้ขายในช่วงเวลาหนึ่งหลังหุ้นเข้าตลาด ดังนั้นการจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ รวมถึงการเล่นหุ้นในช่วงวันแรกๆที่เข้าตลาดหุ้น เป็นสิ่งที่นักลงทุนส่วนบุคคลชอบมาก หลายคนอาจจะไม่สนใจเรื่องพื้นฐานและราคาหุ้นที่เหมาะสม เกือบทุกคนเข้ามาเล่นเก็งกำไรเท่านั้น ซึ่งทำให้ปริมาณการซื้อขายหุ้น ไอ พี โอ ในช่วงแรกๆของการเข้าตลาดหุ้นสูงแบบมโหฬาร และราคาหุ้นบ่อยครั้งก็ขึ้นไปแบบไม่น่าเชื่อ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหุ้น ไอ พี โอ ทุกตัวจะประสบความสำเร็จ การคาดการณ์ว่าหุ้นตัวไหนจะวิ่งระเบิดระเบ้อนั้น ดร.นิเวศน์คิดว่าน่าจะต้องมีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรมากกว่าพื้นฐานที่แท้จริงของกิจการ และความถูกแพงของราคาหุ้น ซึ่งดร.นิเวศน์ได้เล่าออกมาเป็นข้อๆ ข้อแรก หุ้น ไอ พี โอ ที่จะประสบความสำเร็จมักจะอยู่ในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอุตสาหกรรมไฮเทค หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัล หรืออุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ ที่คนเชื่อว่าจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ยาวนาน โดยที่นักเล่นหุ้นทั่วไปมักจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีมากนัก ดังนั้นหุ้น ไอ พี โอ ที่จะเข้าตลาดก็จะต้องมีชื่อที่คนฟังแล้วเกิดความมั่นใจว่านี่คือบริษัทที่ใช่เลย เพราะมีคำที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ระดับโลก หรือมาจากแหล่งที่เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีระดับโลก และที่สำคัญก็คือ บริษัทมีการซื้อขายสินค้ากับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก และในกรณีที่เป็นสินค้าหรือบริการในประเทศ ก็จะต้องมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต หรืออะไรก็ตามที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญกันมาก เช่นว่าคลาวด์หรือแพลตฟอร์ม ข้อ สอง เป็นบริษัทที่กำลังได้ประโยชน์จากสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างเช่น เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าที่ใช้ในการป้องกัน COVID19 หรือเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคเลย และยอดขายก็ไม่ได้ตกลงมา บางทีอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือกำไรของบริษัทกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าทึ่ง เรื่องราวของบริษัทที่อยู่ในภาพพจน์ของนักลงทุนก็คือเป็นหุ้นเล็กที่เติบโตเร็ว ซึ่งหาได้ยากในตลาดหุ้นไทยในภาวะปัจจุบันที่เศรษฐกิจเติบโตช้าลงอย่างมาก ปัจจัยที่จะทำให้หุ้น ไอ พี โอ ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นในช่วงแรกก็คือ ขนาดหรือจำนวนของหุ้นที่ขายให้กับประชาชน หรือนักลงทุนทั่วไปจะต้องไม่สูงมาก นั่นหมายความว่า Free Float หรือหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดจะมีไม่มาก เช่น แค่ไม่กี่ร้อยล้าน หรืออย่างมากก็ไม่เกินพันล้านบาท เพราะถ้าเป็นหุ้นที่มี Free Float สูง การที่จะมีเม็ดเงินมาไล่ซื้อดันราคาหุ้นให้สูงขึ้นไปก็ทำได้ยาก หุ้น ไอ พี โอ ที่มีจำนวนหุ้นกระจายในตลาดน้อย และเป็นหุ้นที่มีคุณสมบัติโดดเด่น สำหรับการเก็งกำไร เช่น อยู่ในอุตสาหกรรมไฮเทคและเติบโตเร็ว จะมีโอกาสที่จะถูก corner หรือถูกซื้อโดยนักเก็งกำไร หรือนักปั่นหุ้นจนเกือบหมด ซึ่งจะทำให้ราคาหุ้นวิ่งระเบิดระเบ้อนั่นเอง โดยที่พื้นฐานของกิจการอาจจะไม่รองรับ อย่างเช่นหุ้นตัวเล็กหลายตัวที่วิ่งขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายวันแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมา ดร.นิเวศน์เชื่อว่า ปรากฏการณ์ของภาวะกระทิงของหุ้น ไอ พี โอ โดยเฉพาะที่เป็นหุ้นขนาดเล็ก ซึ่งดร.นิเวศน์คิดว่ามาจากการที่หุ้นถูก corner นั้น อาจจะดำเนินต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่ก็คงไม่นานนัก เพราะว่าภาวะการเก็งกำไรของตลาดหุ้นไทย ในส่วนที่เป็นหุ้นเล็กที่เกิดขึ้น คงไปต่อได้อีกไม่นาน และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น ความร้อนแรงของหุ้น ไอ พี โอ มักจะเป็นสัญญาณว่าภาวะกระทิงใกล้จะจบ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ราคาหุ้นที่ขึ้นไปสูงมาก ก็จะไม่สามารถคงอยู่ได้ ซึ่งนักลงทุนจะต้องเข้าใจนะ ว่าบริษัทที่เราคิดว่าไฮเทคนั้น อาจจะไม่ใช่บริษัทไฮเทคที่มีเทคโนโลยีระดับสูงจริงๆ และบริษัทอื่นจำนวนมากก็สามารถทำได้ ไม่มีทางที่บริษัทจะสามารถเติบโต และทำกำไรมากมายได้ในระยะเวลาอันสั้น และสิ่งที่จะยืนยันก็คืองบการเงินที่จะทยอยออกมาทุกไตรมาส นักเล่นหุ้นเก็งกำไรในหุ้น ไอ พี โอ บางคนอาจจะคิดว่านี่คือการเก็งกำไร และจะซื้อขายหุ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้น ถ้าดูว่าหุ้นอาจจะไม่ขึ้นต่อแล้วก็จะขายออกไปก่อน แต่ในความเป็นจริงนั้น แทบทุกคนที่เข้ามาซื้อหุ้นก็จะคิดในแบบเดียวกัน ดังนั้น ในวันที่เราคิดจะขาย คนอื่นก็อาจจะคิดในแบบเดียวกัน คนที่จะซื้อมีน้อยมาก หุ้นก็อาจจะตกลงมาได้มากจนเราไม่อยากขาย และในที่สุดก็จะติดหุ้น เพราะว่าราคาหุ้นต่ำกว่าต้นทุนของเรามาก และถ้าขายก็จะขาดทุนอย่างหนัก ดร.นิเวศน์คิดว่าคนที่จะมีโอกาสกำไรได้มากในการเล่นหุ้น ไอพีโอ ก็คือคนที่คุมเกม คือคนที่มีเม็ดเงินมากพอที่จะ corner หุ้น ซึ่งจะดันราคาหุ้นให้สูงขึ้นไปได้มากตามที่ต้องการ จากนั้นก็จะค่อยๆทยอยขายหุ้นออกมาในเวลาที่เหมาะสม เป็นระยะระยะจนหมดก่อนที่ความจริงในพื้นฐานของหุ้นจะปรากฏ อ่าก็จบไปแล้วนะคะ ก็หวังว่านะบทความคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจิมก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยจ้า บาย